อยากสิขอจับมือใส่แหวนนิ้วนางข้างซ้า
ไม่พี่ลองตะโกนเนี้ย
ย โอ้
พีคไหม
ฮัลโหล
เสียงมันตีบเลยคนเดียวเลยเป็นอยู่คนเดียว
ฮัลโหลอันนี้จ่ายจะซื้อไม่รุ่นใดไม่ค่อย นะ
พีคว่ะ
รุ่นเดียวกันวะฮัลโหล
พีคว่ะ พีคใช่ไหมฮะ เบาเบาเกณฑ์มาเติมนี่เพราะว่าเวลาตะโกนออกมาแล้วเสียงที่PAมันตีบ
อ๋อครับ
เป็น มันต้องเป็น ใช่
โมเมนต์ซื้อมาเมื่อวานเนี่ยเขาซื้อว่าขายได้เดี๋ยวนั่นแต่เขา ซื้อมา อยากสิขอจับมือใส่แหวนนิ้วนางข้างซ้าย ฮัลโหลครับ
ฮัลโหล เมื่อกี้-18นะครับ ตอนนี้เหลือ-12แล้ว
มันเป็นเพิ่มขึ้นด้วยฮะ อาจารย์เราตะโกนเนี้ย
ฮัลโหลครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
อาจารย์ลองดูที่พีคไหมลองตะโกนนะครับเดี๋ยวผมมิวแล้ว เป็นไหม
เมื่อกี้18มันต้องลงไป24 24ครับ ต้องลงไปอีกอันนี้เมื่อกี้เหมือนมันเพิ่มใช่ครับเมื่อกี้มันเหมือนเพิ่ม
ไหวไหม ไหวสบาย ไปดูน้องหน่อยดิ ไปดูน้องหน่อยดิ ฮะ ฮะ
โอ้โอ้โอ้ โอ้เดี๋ยวลองดูก็ได้ครับครับสวัสดีครับ
ได้ครับผม โอเคครับเดี๋ยวขออีก สักโป่ง
เอาเป็นไงครับ
เออ
เอาสอบเพลงนี้ก็ได้ครับ
มาหาลำเพลินไงวันนี้มาทำอะไร
ไม่เจอกันนานเลยหายแล้วยัง
จะเป็นอีกรอบวันนี้มาทำอะไรครับ
วันนี้เรามา เล่นคอนเสิร์ตที่ริมโขงเชียงคานนะฮะ
อ่า
วันนี้ว่าได้
คอนเสิร์ตอะไรนะ
คอนเสิร์ต ชิลริม
โอเค
ชิลแต่ตอนนี้ยังชิลไม่ได้ตอนเย็นค่อยชิลได้
แล้วตอนนี้ทำอะไรกัน
ชาวเช็ค
อ่ะ จะ sound check ลูก โอเค ใกล้ยังใกล้ยัง
ใกล้
วันนี้มีเพลงอะไรมาฝากบ้างคะ
เยอะแยะเลยนะ
ฮะจำไม่ได้
จำไม่ได้
ขอดูหน้าใกล้ๆหน่อย
สอง
อ่ะ
วันนี้จะมีไลฟ์สดผ่านเพจชิวริมโขงนะคะทุกคนถ้าใครที่แบบเป็นกลุ่มเสี่ยงไม่ได้มานะคะ ก็สามารถรับชมผ่านไลฟ์สดทางเพจได้
โอ้ยซ้าย ซ้าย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 
ไหน
ต่อลองเกาหัวไม้ที่ถูกไหม
พาเชิญชมบรรยากาศ
ต่อเกาหัวไม้ที่
ใกล้ใกล้ลองหรือยัง
โอเค
ใกล้จะลองหรือยัง
ขวาครับ
โอเค ร้อนมากร้อนมาก
โอเคครับ
โอเค
ได้เลย แล้วก็เหลือไม้ร้องไม้ไวเลสนะฮะ
เบลเสียบเอียร์ปะเสียบเอียร์ปะ
ฮะ
เสียบเอียร์ไหม
ใส่เอียร์ไหม
ย่าหนูอยู่ไหน
เอาไหม
เอาก็ได้ค่ะมันข้างหน้ามันได้ยินไหมคะ
ต่อเช็คไวเลสนะ
ไหน
คนละเพลง
เดี๋ยวลองเช็คเดี๋ยวตัวเอาของน้องผู้ชายก่อนนะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับฮัลโหลครับ สวัสดีครับ 1 2 3 4 5 6 7สวัสดีครับ ครับ เจ็ด สวัสดีครับลุงพงศกรครับผมสวัสดีครับ1 2 3 4 5 6 7ก็ได้นะฮะ สวัสดีครับ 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 โลโล โลครับ one two ตอนนี้เรากำลัง sound check อยู่ครับพี่น้องแฟนเพลงทางบ้านนะครับ ใครที่ ตอนเย็นก็ มากันนะฮะเยอะๆมานั่งอยู่เก้าอี้ที่
เตรียมตา
เขาเตรียมไว้ให้ตรงนี้นะครับ
อืม
โอเคนะครับ
ค่ะ
มีพื้นที่จำกัดมาก โอ้ test test
เดี๋ยวขอผู้ชายได้
สวัสดีครับ
ได้นะครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ขอน้องผู้หญิงนี่นะ
เช็ค one two two ทดสอบเช็คสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเช็ค one two two เช็คทดสอบทดสอบ เช็คทดสอบ สวัสดีค่ะสวัสดีพี่น้องนะคะ
ข้างบนจัดการ
นายเอียไม่ได้ยินค่ะ เช็คเช็ค one two two เปิดแล้วค่ะเปิดแล้ว เช็คทดสอบทดสอบทดสอบ3 4เช็ค one two two
เดี๋ยวขอข้อมูลด้วยนะครับน้อง
เช็คทดสอบ
การเซ็นเข้าเซ็นแค่เย็น
หรือว่าเราจะไม่ใส่เพราะมันหลวมมาก
มันได้ยินอยู่หรอครับ
น่าจะได้ยิน
ลอง
เช็คทดสอบทดสอบ
ได้ยิน
ได้ยินค่ะ
ไม่เราดีอยู่แล้วเราต้องใส่แล้ว
มันหลวมมันหลวมออกอ่ะมันพอดีของฉันเลย ทุกคนอย่าลืมนะคะ
อ่า
งานเข้าชมฟรีนะคะวันนี้เราไม่ได้ซื้อบัตรจองตัวที่ไหนเลยนะคะทุกคน ก็แบบว่ามีงานชมฟรีแต่ว่าต้องยืนยันผลการฉีดวัคซีน2 เข็มขึ้นไปนะคะเพราะว่าเราป้องกันมาตรการอย่างเข้มข้นนะคะวันนี้
อืม
ใช่แล้วค่ะ
งานเริ่มกี่โมงคะ
งานเริ่ม 16 นาฬิกาถึง 4 ทุ่มตรงนะคะทุกคนมากันเยอะๆนะคะ
วันนี้นอกจากเบลลำเพลินแล้วจะได้พบกับ
พี่ฟลุ๊กไอนา
แน่ได้แล้ว
วินเทจ
งานมีกี่วันคะ
งานมีทั้งหมด 3 วันค่ะถึง 3 เมษายนเลยก็มีพี่ๆศิลปินจากค่ายข้าวสารแลนด์ด้วยนะคะ
เออ
ถ้าใครที่อยากสนุกก็ มาค่ะมานั่งชิวๆด้วยกันวันนี้วันแรก
ได้พลาดวันนี้ก็มาวันอื่น
2 วัน
อืม นะคะ
เอาอะไรไหม เอาพร้อมยัง
พร้อมแล้วค่ะ
พี่กรณ์ครับซาวรวมเลยไหมพี่ ซาวรวมเลยไหม
ได้เลยครับจัดไปครับ
พี่นัท
บอกฮู้เป็นหยัง
ไม่ผมครับไม่ผม น่าจะรู้อยู่
Two, eight, one, two, eight, two. สวัสดีครับ สวัสดีครับ อีกนิดหนึ่งครับ สวัสดีครับ Two, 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 two อีกนิดครับ Two เฮ้ย ครับครับ สวัสดีครับ Two, two มาอยู่ครับ มาอยู่ Two, two.
มีคนบอกว่านิพาดาใส่